มาแล้วครับ เฮ้ย
เออจี้มันไว้จี้มันจี้มัน
อะไรเนี่ย โอ้ย
จี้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 มันไว้
เฮ้ยมึงเนี่ยอะไร
เออเดี๋ยวมันร้องไงมานี่เร็ว
ไปเลย
จี้มันไว้ ทุกคนนี่คือการปล้นของมีค่าอะไรเอาออกมาให้หมด
เฮ้ย ออกมา ออกมาเลยเนี่ย อะไรเนี่ย
เฮียแม่งนิ่งไปเลยเว้ย
ตาแม่งอาฆาต
กูไม่มีอาวุธมาปล้นพวกมึงเพราะกูอุ้มหลานอยู่นี่เนี่ย
เดี๋ยวพี่ พี่หวานบอกให้ลูกน้องพี่หยุดจิ้มสักที
ฮะ มันเรียกเต๋ามึงได้ยินไหม
จริงเหรอ
เรียกอะไรนะ มึงมึงนึกจะไม่พูดมึงก็ไม่พูดอ่ะ เออ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ใจเย็น
ของมีค่าอะไรออกมาให้หมด
ใจเย็นใจเย็นพี่
ไม่มีพี่ผมมาเนี่ยผมมีนาฬิกามาเรือนเดียวครับ
กูขอค้นตัวมึงก่อน
ไปเลย
อะไรอะพี่
ขอค้นตัวมึง
แล้วพี่เป็นใครเนี่ยมาค้นผมมั่วซั่ว
เอ้า กูไม่โจรอ่ะ
โจรเหรอ
มึงอยากตายบ้างอ่ะ
เปล่าพี่
มึงอยากตายไหมล่ะ มึงอยากตายไหม
ไม่ไม่ไม่
มึงจะเสียตังค์หรือมึงจะเสียตูดให้กูอะ
เสียตังค์ดีกว่าพี่ โอ้ยไอ้นี่ไอ้นี่ก็น่าหวานนั่นเนี่ย
นะ
เอ้ยไอ้หนุ่ม
อะไร
เป็นโจรเหรอ แม่มึงอะ
ท้อง
แม่มึงท้องกับใครวะ
พ่อ
ท้องกับพ่อ
แล้วพ่อของผัวใครอะ
มันแก้ว
อ๋อพ่อของผัวมันแก้ว เมียกู
เฮ้ยเฮ้ยมึงต่อยน้องกู
มึงพูด อ๋อพ่อพ่อมึงได้กับเมียกู มึงบอกจะเป็นอะไรเล่า
เฮ้ยโอ้ตัว
เดี๋ยวพี่
เป็นไงพวกมึง ปวดหัวไหม
พี่วันนี้ผมไม่มีสมาธิเล่นลิเก
เออแล้วมึงคิดว่ากูมีมากนะเหรอ
มึงเอามันมาทำไม
อ้าวเด็กมีความสามารถวันต่อไปมึงอาจจะไปเกาะมันแดกก็ได้
เป็นความคิดดีๆเดี๋ยวฝากลูกผมให้คน
เออตอนเนี้ย เออ ลูกมึงอ่ะ เป็นผู้หญิงคนเดียวด้วยกูบอกให้
ครับ
แม่งมีแต่ผู้ชายกันเลย แล้วลูกมึงเป็นผู้หญิงคนเดียว
พูดดีนะไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงพูดอะไรวะ
พูดดีนะเนี่ย ลูกผมเป็นทอมครับพี่
อย่าให้กูได้ยินอีกนะกูไม่ชอบคำด่า นี่มึงว่างไหมเล่า ไปอุ้มไอ้นั่นไว้จีหายพ่อละลายม้าใส่นมให้แดก
อาเบลอาเบลวิ่งจมน้ำ
อืม
ฮะ
วิ่งจมวิ่งจมน้ำเปล่า
ลิงอะจมน้ำหรือเปล่า
อะไรวะ
เอานาฬิกามา
อ๋อ
นาฬิกากูเอา
ไป
ถือไม่ดินาฬิกากูเอา
พี่ ผมมีสมบัติชิ้นเดียวนะพี่เอาของผมไปเลยนะ
กูไม่สนหรอกเพราะว่ากูเป็นโจรกูยังไงกูก็ต้องปล้น
พี่ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
เอาอะฟัง
เฮ้ย
อะไร
ครับพี่
จะเอานาฬิกาเราไปแล้ว
เอาไปดิ
เฮ้ย โอ้โหไม่แน่นอนเลย
อะไรอ่ะ
ถ้าเกิดกูก้มเก็บปุ๊บ มึงก็เตะหน้ากูเลย
ไปดูคณะไหนมา
กูดูหลายคณะ
อุ้ยคณะนี้เขาไม่มีแล้วก้มเก่งไม่เตะแล้ว เขาเปลี่ยนทางเล่นใหม่เออ
จริงนะ แน่ใจนะ
ครับผม
แน่ ไหนบอกไม่เตะไง
จะขยับไปใกล้ๆพี่
ไม่ต้องขยับใกล้ เดี๋ยวกูขอขยับเข้าไปใกล้เองเองว้า
เอาไปใกล้อีกหน่อยนึง
ไม่ต้องใกล้ขนาดนั้น กูหยิบเลยแล้วกัน
เอาเลย
เออ
เฮ้ย พี่ ได้แล้วพี่ เอาไป
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ไป
โอ๊ยดีลูกรถเบนซ์ดีลูก รถเบนซ์ดีลูกเก่งลูกรถเบนซ์โอ้โห ไอเด็กเนี่ย
มึงด่าใครอ่ะ
กูด่าไอ้พวกไอ้เกียร์คนเดียว
อยู่เป็นนะพวกคุณ
เออ
ไป นายเฉย
มานี่เลยจี้ไว้เลย
อย่าอย่า
นี่พี่
พอแล้วเรากลัวแล้ว
นั่งเลยนั่งเลย
พวกเราต้องยอมเขายอมเขา
ทำไมพี่เนี่ยโหน้องๆเยอะแยะเนี่ยทำไมไม่ไปทำงานทำการกันล่ะพี่
เออฮะ
เสียผู้เสียคนหมดเลยเด็ก ๆ เนี่ย
ใครเสียผู้เสียคน
มึงพาน้องมาเสียคนเนี่ย
ไม่เสียหรอก
ก็มึงเป็นโจร
ก็มันก็ต้องหากินช่วยตัวเองไป
มันไม่ได้ มันต้องปรับเปลี่ยนนิสัยเพื่อน
ไม่ได้กูไปทำอะไรถ้าไม่ใช่โจรน่ะ
เอ้าพี่ก็เอาหยาดเหงื่อไปแลกเงิน พี่ก็ไปทำงานหนักๆก็ได้เรามีมือมีขาเนี่ยก็ไปหาแบกปูน
เออ
แบกทราย แบกอิฐอย่างนั้นหนัก
โอ้โห ไม่เอาแล้วกลัวเหนื่อย
แล้วมึงจะทำงานอะไรอ่ะ
ๆอ้าว
อยากทำงานเบาๆอ่ะ
งานเบาๆอย่างเช่น
แบกสำลีอะไรเงี้ยเห็นไหม
มึงก็เบาเกินไป
นี่ไง
มันไม่มีหรอกพี่เอางี้ พี่ผมกำลังจะไปหางานทำกัน พี่ไปหางานทำกับผม
เอาได้
ดีไหม
ได้เลยแต่อยู่ในเมืองนะ
และ น้องๆเนี่ย เอาไปปะเนี่ย
เดี๋ยวไปฝากไว้บ้านลมก่อน
ดีงั้นพี่เข้าเมืองไปกับผม
อ่ะ
ไปไปหางานทำด้วยกัน
ได้พวกเราไปบุกบ้านลมกัน
ได้ครับ
ตกลงกันได้แล้วก็พากันไปนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ
มีพลาเม็ดนะ
อ้าวส่วนทางด้านเจ้าสีเผือก